สวัสดีครับ วันนี้ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้จะมา รีวิวตัว เครื่องสกัดกาแฟ เป็นแบบ manual นะครับ มันชื่อรุ่นว่า Flow lite ห้าสิบแปด นะครับ ก็คือเป็นอะแดปเตอร์ ห้าสิบแปด มิลลิเมตร ใช้ ตัวนี้ชงนะครับ เหมือนเครื่อง machine รุ่นใหญ่เลย พอดีผมจะ ขายเครื่องนี้ออกไปนะครับ ก็จะมาให้ดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ที่ขายไปนะครับ อันแรกก็จะมีตัวกระบอก ตัวกระบอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระบอก Flow lite นะครับ ของพี่นิตินะครับ กระบอกก็จะแบ่งเป็นสองส่วน อันนี้คือตัวกระบอก อันนี้คือตัวฝามันนะครับ ฝาพร้อมเกจนะครับ เกจ วัดแรงดัน นะครับ อันนี้ <coughs> ตัวเนี้ยคือเราใส่น้ำไปเนี่ย มันจะเป็นตัวกั้นน้ำไม่ให้น้ำไหลลงไปได้นะครับ คือต้องใช้แรงดันน้ำถึงจะไหล ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นซีลยางข้างใน ถ้าเราใส่กับตัวนี้ไปมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ หมุนตามเกลียวไปครับ อันนี้ตรงหนังตรงนี้ถอดออกได้นะ บางทีเราหมุนแล้วหนังมันลื่นอ่ะ เราก็ถอดออกแล้วมาหมุนง่ายกว่า นะครับ แล้วก็อันนี้ฝามัน คือวัสดุเขาอ่ะ เป็นงานที่สแตนเลส ดีมากนะ น้ำหนักดีแข็งแรงมาก ดูงานดูดีมากอ่ะ ตอนใส่นะครับ เราก็ หันตัวเกจมานะครับ เฉียงมาทางขวามือเรานิดนึง จะได้ใส่ง่ายนะครับ แล้วก็ หมุนมาเนี่ย ตัวเกจจะหันหน้ามาทางเรานิดนึง จะเฉียงไปนิดเดียว นิดหน่อย นะครับ แล้วก็ ตัว อ่า quarter table เนาะ ตัวนี้ที่เขาเรียกกัน ตัวก้านชงอะครับ ใส่ไปแบบนี้ มันใส่ได้หลายทางนะ ทางนี้ก็ได้ อ่า นี้ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้น่าจะง่ายกว่า นี่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัว อ่า อะแดปเตอร์ ห้าสิบแปด มิลนะครับ ตัวเนี้ยผมจะอัปเกรด ตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ shower นะครับ เป็นของ ไอ เอ็ม เอส เนี่ย ข้างในเนี่ย ของ ไอ เอ็ม เอส อัปเกรดไปแล้วครับ แล้วก็นี้ฐานรองนะครับ งานดูดีมาก อันนี้เป็นถาดรองน้ำนะครับ ตอนที่น้ำกาแฟไหลลงมา เราก็ ดึงช็อตออกมาได้เลย น้ำก็จะไม่หกเลอะเทอะ ประมาณนี้ <coughs> แล้วก็ ชุดที่ผมขายจะมี ที่ผมขายต่อไปนะครับ อันนี้ไม่ได้ทำขายถ้า อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นชุดที่มีถังลมด้วย ถังลม ซี โอ ทู ตัวนี้ ก็จะมีเกจวัดแรงดันมาให้ อันนี้ผมเปิดถังไว้ ตัวนี้ใช้ได้อีกยาวเลย ผมเพิ่งเติมไป นะครับ ตอนใช้งานก็คือเราก็ประกอบสายเนี่ยเข้ากับฝา เนี่ย แล้วก็เปิดวาล์วแรงดัน ตรงนี้ ก็สามารถใช้ได้เลย นะครับ อ่ะ ถ่ายใหม่ เมื่อกี้พอดี <laughs> มีสายโทรเข้า เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะ ลองชงให้ดูนะครับ ลองสกัดให้ดูว่ามันเป็นประมาณไหน อ่า อ่ะ เดี๋ยว อีกทีหนึ่งก็คือ อุปกรณ์ที่มีก็คือ หนึ่งนะครับ ตัวด้ามชงตัวนี้นะครับ มี ตะกร้าตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็สองมีถาดรองน้ำนะครับ สามก็คือตัวฐานตัวนี้นะครับ สี่ก็คือตัวกระบอก พร้อมกับฝาลมนะครับ และห้าก็คือตัวถังลม อ่า ซี โอ ทู ตัวนี้ ถังลม ซี โอ ทู นะครับ พร้อมสายนะ แล้วก็สายปลดล็อกเร็ว แล้วก็ ตัวนี้ตัวกันน้ำย้อนอะ กันไอน้ำด้วย ถ้าเราไปใช้กับ พวกปั๊มลมไฟฟ้า ตัวนี้ก็ช่วยได้ น้ำจะได้ไม่ย้อนเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ตัวเวลาเราจะใช้ก็คือปล่อยแรงดันตรงนี้ เปิดวาล์วตรงนี้ก่อน เปิดวาล์วจากถังขึ้นมา เราจะจะสกัดก็คือกดตรงนี้ เดี๋ยวลองทำให้ดูครับ อ่ะ อันดับแรก เดี๋ยวเราจะต้องบดกาแฟก่อน ทีเนี้ยอุปกรณ์ที่ที่จะต้องมีเพิ่มส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะมีกันอยู่แล้วก็คือตัว ตัวแทม ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ต้องไปซื้อเพิ่มนะตัวแทม กับตัว เกลี่ยหน้ากาแฟให้มันเรียบอ่ะ ผมจำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไร อันนี้ผมมีสองด้าน แต่ผมว่า อันเนี้ยมัน ซื้อใหม่น่าจะ เลือกที่มันดีกว่านี้ดีกว่า เพราะอันนี้มันปรับให้ลึกกว่านี้ไม่ได้ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองบดกาแฟก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมชั่งกาแฟก่อนนะครับ ผมจะลองใช้กาแฟสัก สิบแปดกรัมนะ แต่ basket อันนี้มันได้ถึง ยี่สิบ กรัม อันนี้ basket ไอ เอ็ม เอส ครับ ใหม่ๆ ลองบดกาแฟก่อนครับ อันนี้ช่าง ลองสักยี่สิบกรัมแล้วกัน เอาสิบแปดดีกว่า ง่ายๆ
แบบนี้แหละ
สิบแปดกรัม กลิ่นหอมอ่ะ ตัวนี้เขาส่งมาให้ลองเนี่ย น่าโดนว่ะตัวเนี้ยกาแฟ
เครื่องบดอันนี้มันมันเสียงดีอะเราชอบ มันเสียงแบบ พรีเมียมอะ
อืม ร้อย ดีแก๊สแป๊บนึง
หอมมาก
กาแฟยังใหม่อยู่
หอมมากเลย
คล้ายๆตัวฮอนดูรัสเลยนะ หอมมากตัวนี้ อ่ะ ใส่ เขาถามราคาเขาเขาไม่ยอมบอกว่าขายเท่าไหร่ตอนนี้เขาบอก ลองชิมก่อนอย่าเพิ่งอันนี้ ดีแก๊สนิดนึงครับ
หอม อัดอยู่เหรอ
อืม โอเคก็บอกอยู่นะวะ อืม อืมเติมน้ำ อุณหภูมิน้ำตอนนี้อยู่เก้าสิบเจ็ดองศา อืมเพื่อความสวยงาม โอเค อ่ะ อืมลืม อ่ะทีนี้ก็ เสียบสายลงไปครับ สายนี้เป็นแบบปลดล็อกเร็วครับ แล้วก็จะมีตัว เนี่ยกันน้ำย้อน ดักไอน้ำเลยเนี่ย อ่ะโอเคทีนี้เริ่มสกัดนะครับมองเห็นไหม แพรศูนย์ ผมจะเปิดแรงดันไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะแรงดันไปที่สามบาร์ก่อน อ่ะเปิดปุ๊บ โอเคตอนนี้ช็อตไหลออกมาแล้วนะครับ ช็อตสวยเลย ลืมตั้งเวลา ประมาณสิบวิอ่ะเดี๋ยวให้ดูไปให้ดูใกล้ๆครับ เมื่อกี้พีอินฟิลนานไปหน่อย นี่ดูนี้ สวยๆเลย โอเคแค่สามสิบเก้า สี่สิบ นี่ครับให้ดูสาย นี่ดูช็อต อันนี้มันจะสวยไม่สวยมันก็ขึ้นอยู่กับเราจูนเบอร์บดนะครับ เนี่ยมันก็ไล่ พอมีเริ่มมีอากาศเราก็ปิด ตัววาล์วตัวนี้นะไม่ให้แรงลมมันไล่ออกมานะครับ อันนี้ก็ ถ้าเราจะเอาคุกกี้เนี่ยมันก็จะ ไล่น้ำจนมาหมด ถ้าเรารีบๆหน่อยเราก็กดนะครับตรงนี้มันจะปล่อยลม ออกมา นี่แรงดันในนี้ในกระบอกก็จะไม่มีแล้วนะครับก็สามารถ เปิดกระบอกมาได้เลย อันนี้เราดึงสายออกก่อน อ่ะอันนี้ช็อตกาแฟ หอมมาก หืมโคตรหอมเลยอ่ะ เธอมีรู้สึกมีบลูเบอร์รี่นิดๆด้วย หอมมาก อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะส่งไปให้กับพี่ที่สั่งกับเราไปนะครับ ผมถ่ายคลิปวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ปกติดีครับ โอเค จบคลิป